คำเตือนรายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคาย และมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า18 ปี เด็กๆไม่ควรรับชมว่ามึงอายุเท่าไหร่กันวะ เด็กๆไม่ควรรับชม ปิดเลยนะไอ้สัตว์ อายุไม่ถึงพวกมึงก็ปิดเลย
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่กับผมมิสเตอร์ออยแล้วก็ เกม GTA V กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะ มาทำอะไรสักอย่างนะครับผมก่อนอื่น เดี๋ยวรอเดี๋ยวก่อนนะครับผมนี่ <laughs> มอเตอร์ไซค์แห่งนรกนะครับผมนี่ผมมีอยู่ตอนนี้ขึ้นไปบนมอเตอร์ไซค์นะครับผมไปเลยกูหนีตำรวจละ วันนี้นะครับผมเราจะมาขี่มอเตอร์ไซค์นรกนะครับผมทั่วเมือง กันไปละกี่ตำ นี่ตำรวจ มันจะเร็วไปไหนวะ แม่งเอ้ยวิ่ง แม่งเอ้ยโคตรเร็วเลยเว้ย สิ่งเข้าไปในห้อง โคตรเร็วนะครับผมโคตรเร็วมอเตอร์ไซค์คันนี้โคตรเร็วนะครับ ผมเอาคนนี้ตำรวจพ้นแล้วแล้วก็ ซิ่งไปต่อเลย ก่อนอื่นนะครับผมเราจะไปมีเรื่องกับรถคนอื่นนะครับผมยิงยิงยิง ยิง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 ระเบิดไม่ระเบิด เหรอไม่ระเบิดไม่ระเบิดใช่ไหมไม่ระเบิดใช่ไหม โอเคสิไปจากนั้นก็สไลด์นอน แม่งเอ้ยเฟล มีเอาไม่เอาไม่เอาไม่มีสไลด์อีกอันหนึ่งอยู่ด้านหน้าโอเคไป เลยไปเลยไปเลยไปเลย เอ้ยไปเลยไปเลยจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเลย แม่งโคตรเลย โอเคขนาดนี้นะมอเตอร์ไซค์แห่งนรกลงมาได้แล้วนะครับผมขึ้นมาขี่กันต่อ เอาเลยดีกว่าไปเลยไปเลยสิโคตรเร็วมีรถกันมีเรื่องกับรถคันนี้ ระเบิด เปิดไปซะระเบิดไปซะ โอ้โหจิบหายจะตำรวจ โอนไอเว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 น มาลุยกันต่อมาลุยกันต่อ อ๋อซิ่งไปเลยไอ้ตำรวจตามมาทันละซิ่งไปเลย ไปเลยไปเลย กูจะเป็นคนที่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์นู่นนี่เลยยิงแม่ง ยิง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  ยิงแม่ง ยิงแม่งให้เละโอ้โห ซิ่งรถแม่งแรงแม่งโคตรเร็วไอ้เหี้ยแม่งโคตรเร็วเร็ว โอ้ยโอเค ไปต่อไปต่อไปต่อ ออกไปต่อนั่นแหละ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 นั่น แหละ โอ้โหเสียหลักชน อันนี้สัก ก่อนไปกันต่อ เอาเลย โอเคไป ไอ้นี่ซิ่งให้ทั่วเมือง ไอ้ยิงยิงรถในลงจะดิยิงแม่งยิงแม่งนี่ระเบิดซะระเบิด จง จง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 ชนก่อน แม่ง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 ยิงแม่งยิงแม่งจงระเบิด จงระเบิด จงระเบิด ต้องซิ่งหนีตำรวจอีกแล้วโอเคซิ่งออกมา ไปข้างในอุโมงค์เข้าไปในอุโมงค์ชิบหายตำรวจดัก หน้ายิง ไอ้สัตว์โฆษณาขึ้น อยู่เรื่อยเลยเนี่ยแม่ง โอเคมายิงกันต่อไปมีเรื่องกับพวกตำรวจ สงสัยนะ อันนี้จะต้องโอเคต้องยิงแม่งยิงแม่งฆ่าแม่งให้ตาย ฆ่าแม่งให้ตายสงสัยคงต้องลงจากรถไปเอารถตำรวจมา ดันรถเราให้ตกซะแล้ว ขึ้นรถไปนี่ดันลงไปซะเลย คนนั้นลงไปลงมาจาก รถแล้วก็ไปขึ้นมอเตอร์ไซค์แห่งนรกกันต่อ เลยขึ้นไปแล้วก็ไป นี่กันต่อมาสิ่งนี้ตำรวจ ไอ้
Body wash, the only body wash that'll make you smell like a real Viking.
ฮ่าฮ่าฮ่าซิ่งไปเลยซิ่งไปเลยซิ่งไปเลยไอ้นั่นเครื่องบิน ไอ้ตำรวจโอเคไปเลยหนีพ้นตำรวจเลย วิ่งวิ่งโคตรเร็วเลยว่ะ ชิบหายแล้วกูจะตาย กูจะตาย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  ไอ้ยิงแม่งยิงแม่งยิงแม่งโอ้ เอ๊ะสงสัยมันต้อง ต้องใช้นี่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  มอเตอร์ไซค์แห่งนรกหนีตำรวจไม่พ้น มันตรงนี้ รอดี เดี๋ยวก่อน29 28อ่าฮะเครื่องบินแห่งนรก เครื่องบินแห่งนรก เฮ้ยไอ้หมอผ่านโอ้นี่จะผ่านนี่บินเอ้ไม่ได้บินขึ้นไป โอ้โหแม่งเสียละ หลักไอสัตว์ความแม่ง มันจะเจอนี่ เครื่องบินแห่งนรก โอเคเดี๋ยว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  เดี๋ยวแม่งเลยโอเคบินขึ้นไป ไอเวน ถอยหลังมาก่อนถอยหลังมา นี่หาที่เหมาะกับการร่อนขึ้นถอยหลังมาอีกนิดหาที่ เหมาะกับการร่อนขึ้นถอยหลัง นี่หาที่เหมาะกับการร่อนขึ้นเอาตรง นี่เลยบินไป ไอ้ตรงไป ไอ้แม่ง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 โอเคกูต้อง เลี้ยวไปทางนี้ อ่อนบินขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย เฮ้ยนี่ขี่เครื่องบินหนีตำรวจ หนีตำรวจมันซะจะได้พ้นผิดเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเครื่องบินยังครับโอเคบินขึ้นไปต่อไป ไอ้ไปเลยลูกพ่อ บินไปบินไปบินขึ้นไป ขึ้นไป นี่ขึ้นไปบินขึ้นไปขึ้นไป ถึงที่สุดผมว่าเครื่องบินแห่งนรกนี่ลำนี้เนี่ยขับยาก สุดแล้วไอ้ห่ากูจะบินเข้าค่ายทหารนั่นเพื่อ โอเคบินบินบิน บิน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 เฮ้ยเฮ้ยจะตกจะตกจะตก แล้วก็จรันโบ โอ้ นี่ โอ้โหมันอยู่บนยอดสูงเลยยังไงวันนี้ก็ขอจบการแคสเกมแค่นี้ก่อนนะครับผมถ้าใครยังชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมคลิปหน้า GTA Vegas จะมาสานต่อความมัน นั้นกันต่อนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับท่านผู้ชมทุกท่านว้าว